สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ ต้องขออภัยจริงๆเลย ต้อนรับปีใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ เมื่อวันก่อนที่เราไปถ่ายคลิปกันนะครับ ที่ผมพาไปดูที่รถฟู้ดทรัคเตรียมตัวเพื่อจะออกไปขายสัปดาห์หน้านี่นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้านี้เพิ่งได้รับข่าวจากเพื่อนฟู้ดทรัคด้วยกัน รถฟู้ดทรัคด้วยกันเนี่ยที่จอดอยู่ในรั้วนะครับเขาเพิ่งแจ้งข่าวมาเมื่อเช้านี้เอง 2 สัปดาห์มาเนี่ยนะครับมีขโมยเข้าไป 2 ครั้งแล้ว แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับเป็นครั้งที่ 3 ที่เขาโดน เขาก็เลยเพิ่งมาบอกพวกเรา เราก็เพิ่งจะทราบข่าวเหมือนกันเนี่ยว่ารถเขาโดนงัด เท่าที่เขาสำรวจนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะรถทุกคันที่จอดอยู่โดนงัดเกือบหมดทุกคันเลยนะครับเขาก็เลยรีบแจ้งให้ทุกคนที่เป็นเจ้าของรถฟู้ดทรัคตอนนี้ทราบนะครับ ก่อนหน้านี้คือมีแต่รถเขาคันเดียวที่โดนงัดนะครับเขาก็เลยไม่ได้บอกใครแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหายไป เขาก็เลยอยากให้ทุกคนรีบกลับไปตรวจรถตัวเองว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าปีใหม่นี้มันจะมาเกิดเรื่องอย่างนี้นะครับ รีบกลับไปตรวจรถ วันนี้ผมก็เลย จะพาคุณผู้ชมไปที่รถฟู้ดทรัคอีกนะครับ ก็อัดคลิปไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ แล้วมันก็มีเรื่องโหหลายอย่างเกิดขึ้นวันนี้นะครับ <coughs> ผมมีอาการแบบคันคอมีน้ำมูกนิดๆก็เนื่องจากน้องนโมเนี่ยต้องไปตรวจเมื่อเช้าเนี่ยพาไปเรียบร้อยแล้วนะครับพาไปตรวจโควิดครั้งที่ 3 แล้วที่โรงเรียนเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์คนใกล้ชิดเพื่อนร่วมชั้นที่นั่งด้วยกันในรถโรงเรียนหรืออะไรเนี้ยถ้าใครเป็นโควิดเนี่ยนะครับเขาก็จะให้น้องนโมเนี่ยหยุดเรียนตอนนี้ให้หยุด 5 วันแล้วก็ไปตรวจด้วยว่าติดโควิดหรือเปล่าผมก็เพิ่งพาน้องนโมไปตรวจเมื่อเช้านี้ก่อนหน้านี้2ครั้งอยู่ในกลุ่มเสี่ยงน้องนโมไม่มีอาการอะไรแต่เที่ยวนี้มันคล้ายๆนะครับคล้ายๆยังไม่รู้หรอกว่าใช่เปล่ามีไอเจ็บคอแล้วก็อะไรนะประสาทในการรับรู้กลิ่นเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาอะไรนะเอาวิกให้เขาดมอยู่เรื่อยๆเขาไม่ค่อยชอบวิกนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้ให้เขาดมเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้กลิ่นเลยนะครับก็เลยเริ่มสงสัยสรุปน้องนโมวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนน้องซัมเมอร์ยังไปโรงเรียนได้อยู่แต่ว่าก็ยังสาย2ชั่วโมงอยู่เหมือนเดิม <coughs> นโมเป็นไงบ้าง
I'm wearing bike pants.
นโมเป็นไงบ้างอาการเจ็บคอ
<gasps>
เจ็บคอ
You
หูเหรอ
It's like clogged.
หูมันอะไรหูตันตัน
Everything's clogged.
อ๋อหูตัน เฮ้ย จริงอ่ะ อ๋อหูมันตันตันเหรอ
Hmm? What do you mean, Tata?
โอ้ย
No, why would you
รถฟู้ดทรัคที่จอดในรั้วเนี่ยเดี๋ยวผม บอกคุณผู้ชมก่อนว่า ตลอดที่เรา จอดมาเนี่ยเป็น10กว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้น อยู่เป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยมีคนมาตัดรั้วบ้างมีรั้วเหล็กที่คุณผู้ชมเห็นน่ะมีอยู่เรื่อยๆแล้วก็เราก็โดนขโมยอะไร ของไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ เที่ยวนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดไหนเพราะว่าอีเมลเมื่อเช้าที่เพื่อนส่งมาเนี่ยเขาบอกว่า รู้สึกว่าจะโดนทุกคันนะครับที่จอดในนั้นเนี่ยเขา รื้อ เขาเข้าไปข้างในเราก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่ผมเนี่ยคือขนของออกมาหมดแล้วนะครับไม่มีของมีค่าอยู่ในรถเลยแต่ว่ากลัวอย่างเดียวว่าพวกปลั๊กไฟ generator อะไรพวกนี้สำคัญกลัวเหมือนกันว่าเขาจะเอาแบตเตอรี่ไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันนั้นยุ่งยากเลยก็คิดใน แง่ดีแล้วกันคุณผู้ชมก็ ต้อนรับปีใหม่นะครับถือว่าฟาดเคราะห์ไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนเดินทางไปที่รถฟู้ดทรัคเดี๋ยวภรรยาผมจะแวะไปที่ร้านขายยาก่อนนะฮะไปซื้อยาให้ผมกับน้องนโมก่อนที่นี่นะครับคุณผู้ชมมันไม่มีร้านขายยาเป็นห้องแถวเหมือนบ้านเราเป็นแบบห้องแถวเล็กๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราก็มาซื้อกันตรงนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูที่ร้านดังๆก็มีพวก Walgreens อันนี้ก็เป็น Bartell นะครับ Bartell Drug มารับยาได้ตามที่หมอสั่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะอยู่ในโซนของแถวหมู่บ้านผม ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นโซนไปเลยนะครับบ้านก็ส่วนบ้านไปเลยมันจะไม่มีมาร้านค้ามาแทรกร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็คือเวลาเราขับรถออกมาหน่อยนึงมันก็จะมีเนี่ยนะฮะ ก็จะมี <coughs> เป็นเหมือน shopping mall เล็กๆนะครับมีร้านอาหารร้านสปาทำเล็บทำผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ด้านนู้นอะไรเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นโซนของเรียกว่าเป็นโซนการค้าธุรกิจอยู่รวมกันไปแบงก์ธนาคารซักอบรีดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมตกใจมากน้องนโมบอกว่าหูเริ่มอื้อๆที่ตกใจมากเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมจำได้มาเมื่อวันก่อนที่ไปส่งน้องซัมเมอร์แล้วเราเดินกลับมาที่บ้านแล้วพอ มาเจอเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาบอกว่าเขาติดโควิดอ่ะพอดีเขามาเล่าให้ภรรยาผมฟังว่าอาการเนี่ยมันจะมีอาการแน่นจมูกแล้วก็อีกอย่างหูอื้อนะครับแล้วเมื่อกี้พอก่อนออกมาจากบ้านน้องนโมบอกหูอื้อผมก็ตกใจเลยตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอฟังผลนะครับรอฟังผลอีกทีว่าเป็นยังไงภายใน24ชั่วโมงยังอยากกินซูชิอยู่ปะกินปะ กินนะ <laughs> ยังอยากกินอยู่ภรรยาผมกลับมาแล้วนี่หอบยามาเพียบเลยเที่ยวนี้อันนี้แอดวิลอันนั้นมันแก้ปวดอันนี้ลูกอมแล้วก็นั่นอะไร
อันนี้คือเหมือน กระเป๋าน้ำร้อน
อ๋ออันนี้มา เท้าผมด้วยที่เดินกระเพกนะครับตอนนี้ก็เลยจะเอาน้ำร้อนมาประคบก็อะไรอันนี้12ชั่วโมงอ๋อพวกเสมหะ แล้วก็อันนั้นยาชงแก้ไอขอดูหน่อยว่าซื้อยาในอเมริกานี้เท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ insurance ไม่ได้จ่ายให้นะครับทั้งหมด45เหรียญนะครับวันนี้ก็ได้ยามาทั้งหมดนี้ เรียบร้อยแล้วระหว่างทางซื้อยาเสร็จเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ฟู้ดทรัค
เขาบอกว่าเสียงตาเบาเพราะว่าหูเขาอื้อ
คุณผู้ชมครับซีแอตเทิลวันนี้นะครับ ฝนตกหนักมากแล้วมันก็เลยทำให้ชะล้าง หิมะ หมดเกลี้ยงเลยนะครับวันนี้ไม่เห็นเลย ตกแบบมืดฟ้ามัวดินจริงๆวันนี้ ตอนนี้นะครับผมกำลังใกล้จะถึงที่จอดรถฟู้ดทรัคแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันว่า มันจะมีอะไร หาย บ้างนะครับก็ขอว่าอย่าให้เป็นของชิ้นใหญ่ๆเลยพวกเครื่องอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอุปกรณ์ทำมาหากินพวก เตาผัดเตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ถึงกับยกพวกนั้นหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาที่เคยมีเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องปั่นไฟ แล้วก็อะไรนะครับพวกเก๊ะเงินอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ โหนี่คุณผู้ชมเรามองไปข้างหน้านี่มันไม่เห็นอะไรจริงๆนะครับวันนี้ฝนตกหนักมาก คุณผู้ชมครับถึงแล้วนะครับที่จอดรถ เดี๋ยววันนี้แมนนี่นะครับคนที่เขาดูแล พวกเติมแก๊สให้เราอะไรเนี้ยเขาก็กำลังเดินทางมานะครับ เหมือนกันว่า เขาจะมาดูหน่อยนะครับว่าเขาเข้ามาทางไหนหรือยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับ ตอนมาจอดถึงนะฮะคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจที่สุดก็คือเมื่อคลิปที่แล้วที่โชว์ให้คุณผู้ชมดูตรงไอ้แบตเตอรี่บางคนเนี่ยเขาเคยโดนขโมยแบตเตอรี่ไปด้วยแต่วันนี้แบตเตอรี่เราน่าจะอยู่ดีนะครับเพราะว่าสายไฟที่ผมเห็นเนี่ยยังไม่ถูกถอดออกไปนะฮะ เดี๋ยวเราดูข้างหลังนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมปลั๊กไฟพวกนี้มันแพงมากเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยเหรียญร้อยกว่าเหรียญเลยมีหัวขโมยบางคนที่เขาเอาไปใช้งานได้เขาเอาไปขายต่อหรืออะไรได้เขาก็ขโมยปลั๊กไฟนะ ดูเหมือนเขาจะมารื้อปลั๊กไฟตรงนี้นะของรถคันนี้อาจจะโดนถอดไป นะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมจะเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดรถนะครับเป็นไอตัวแรงดันน้ำแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เอาเก็บไว้ตรงนี้ละ เฮ้ยนี่โดนงัดไหมโอ้ใช่ใช่ เนี่ยโดนงัดแน่นอน คุณผู้ชม สรุปโดนงัดแน่นอนนะครับเนี่ยประตูผมหลุดออกมาเลย แน่นอนอันนี้เห็นแล้วก็รู้เลยเนี่ยนะครับรอยที่เขามาทุบแน่นอนเลยแล้วก็ตรงนี้ ธรรมดาเรา มันไม่เป็นงี้เลยนะเนี่ยมันแตกเลยอะแปลว่าโดนงัดเนี่ยประตูมันไม่สนิทเลยฮะ ชม แต่ว่าด้านที่หมุนนี่มันยังเป็นรูปของการล็อกอยู่นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเขาเข้าไปหรือเปล่า รอยตรงนี้คุณผู้ชม เนี่ยบิ่นเลยนะมันงอเลยแปลว่าเขาพยายามมางัดอย่างนี้แน่นอน นี่ไงประตูเปิดออกมานี่เนี่ย เห็นไหมฮะมันเนี่ย แปลว่าเขาพยายามงัดแต่ผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย เฮ้ย ไอ้นี่อยู่ ไม่ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวไหว้พระก่อน หลวงพ่อกวยหลวงปู่ดูหลวงพ่อเงิน ไอ้นี่ก็ไม่หายนะครับเขาไม่ได้เอาไป โอ้ยเหมือนไม่ได้เข้ามาเลยนะ คือการวางของบีวางอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยภรรยา ผมจะวางขั้นเอาไว้ คือไม่ให้มันเลื่อนแค่นั้นเอง นะครับถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเขาไม่ได้มาลื้อเลยก็แสดงว่าเขาไม่ได้เข้ามาเลย เนี่ยผมก็จะมีเศษตังค์อยู่แค่นี้เอง เงินในเก๊ะพวกนี้เราเอาออกทุกวันนะครับเราไม่ทิ้งแบงค์ใหญ่เอาไว้ด้วยคลิปที่แล้วที่เรามาเก็บของเนี่ยดูร่องรอยแล้วเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกับเขาพยายามงัดแต่งัด น่าจะมันน่าจะไม่ออกหรือไงนะ ที่ผมคิดไว้ถ้าอันดับแรกคนขึ้นมาเนี่ย จะต้องมาที่เก๊ะสตังค์ แต่ในเมื่อมันอยู่รูปนั้นแล้วแปลว่าไม่มีการแตะเลย คุณผู้ชมอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรแต่ว่าผมใจนึงเนี่ยผมก็ ภาวนาว่าระหว่างเขามางัดหรืออะไรเงี้ยไม่แน่ก็หลวงปู่นะครับ ที่ดูแลปกปักรักษาในรถเนี่ยอาจจะ ไม่รู้นะทำเสียงทำอะไรขึ้นมาหรืออะไรให้เขาตกใจวิ่งหนีไปก็ได้นะครับหรือไม่ก็ผมผีเผลออาจจะมาหลอกเขา เราก็ไม่รู้เราก็เดาเอาแต่ที่แน่ๆประตูผมพังละ ยังล็อกได้แต่มันไม่สนิท นะฮะ แบตเตอรี่ยังอยู่ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากคุณผู้ชมไว้ไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอันดับแรกเลยที่เขาขโมยคุณผู้ชมทำรถฟู้ดทรัคนะพยายามเอาเครื่องปั่นไฟเนี่ยของผมเนี่ยนะครับเขาเชื่อมติดกับตัวรถเลยพยายามหาอะไรก็ได้ล็อกมันหรือไม่ก็เชื่อมติดกับมันไว้นะครับของผมเนี่ยมันยกไม่ได้เลยเพราะมันเชื่อมติดอย่างคันนี้เขาก็จะมีลูกกรงหนาแน่นนะครับเดี๋ยวเราลองดูดีว่าเขาจะเข้ามาทางไหน สมัยก่อนเขามาจากข้างหลังนี้ก็มีนะฮะ เฮ้ยอันนี้ generator หายเปล่าหรือว่าเขาไม่มีอยู่แล้ว คุณผู้ชมคันนี้โดนงัด ผมยังไม่กล้าไปแตะรถเขานะฮะแต่มีร่องรอยรู้ได้เลยว่าโดนงัดนี่นะครับ ข้างในก็ไฟเปิดด้วย คุณผู้ชมดูนะฮะเขาก็แต่ละคันเนี่ยเขาจะต้องมีลูกกรงแบบแข็งแรงเลย เราไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวฟังข่าวอัปเดตอีกทีนะครับ เพื่อนผมเนี่ยนะครับที่จอดอยู่ริมเนี้ยเขาบอกว่าโดนไป3ครั้งแล้วไม่รู้ว่ายังไงเท่าที่ดูผมยังไม่เห็นร่องรอยนะฮะว่าเขาเข้ามาทางไหนแต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับรู้ว่าเราจะโดนตัดตอนหลังเนี่ยเราเลยเอาผ้าดำมาปิดไว้ด้วยเพื่อไม่อยากให้คนเดินไปเดินมาเนี่ยได้เห็นการเคลื่อนไหวการทำงานกันอยู่ในนี้นะครับปิดเอาไว้บางๆนะครับเหมือนแบบบางคนเนี่ยมาจอดรถอยู่ไกลๆด้านนอกแล้วก็มาแอบดู การเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับเราก็เลยมีผ้ามาปิดเอาไว้แต่ดูจากตรงนี้เนี่ยผ้ายังอยู่ดี ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาจากมุมไหนนะฮะ คือตอนนี้ต้องฟังข่าวอัปเดตจากเจ้าของรถแต่ละคันเองนะครับว่าข้างในรถเนี่ยมีใครที่โดนเข้าไปข้างในแล้วไปขโมยของได้บ้างเปล่านะครับ นอกนั้นนี่ดูสภาพแวดล้อมข้างนอกแล้วก็ไม่มีอะไรมากผมก็จำไม่ได้ว่าตรงนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมเราจะมีถังแก๊สเล็กๆถังปิกนิกถังอะไรเรียงรายเอาไว้ตรงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนตัดเอาไปหรือเปล่ามีใครโดนถ้าไม่ได้ล็อกไว้ก็อาจจะโดนหยิบไปก็ได้แต่รู้ว่าเขาพยายามตัดอันนี้ของเพื่อนผมแต่ว่าเอาไม่ออกอันนี้โดนตัดกุญแจออกไปแล้วก็พยายามงัด ตอนนี้กำลังโทรรายงานคุณตาอยู่นะครับคุณตาก็เป็นห่วงอยู่ภรรยาผมก็โทรรายงานแล้ว
หายเหรอ แฟนหายเหรอ
ครับคุณผู้ชมวันนี้ไม่มีอะไรนะครับพาทุกคนมาอัปเดตแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ FC ทุกท่านอาจจะตกใจนิดหน่อยนะครับกับเรื่องเหตุการณ์วันนี้เราก็ตกใจด้วยหลังจากที่ได้ยินข่าวเมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันสรุปว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำงานได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะครับวันนี้ผมกับภรรยานะครับขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็อวยพรให้ครอบครัวเรามีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าในช่อง Djung TV วันนี้ผมเอกและภรรยาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ